สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาครับ กับรุ่นนี้เลยพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะหนุมานโชคเหนือเมฆครับ วันนี้ครับเป็นตะกรุดนะฮะเป็นตะกรุดปลอกลูกปืนนะฮะ วันนี้ได้มาแบ่งปันให้พี่นะครับ15รายการนะพี่ๆนะ นี่ฮะ15รายการและราคาตอนนี้นะฮะกำลังขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่นะกับหนุมานโชคเหนือเมฆครับวันนี้ได้มาฮะ15องค์15รายการเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับแกะทุกองค์นะครับเพื่อให้พี่น้องได้เลือกชมเลขกันนะครับนะสำหรับ EP กลางวันนี้นะครับนะเดี๋ยวให้ชมกันเลยแล้วกันนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรพี่ได้เลยนะครับนะดีครับมาฮะรายการที่1กันเลยนะครับนะขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับกับตะกรุดนะครับโชคนะฮะหนุมานโชคเหนือเมฆพี่นะครับ นี่ฮะ รายการแรกขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ นี่ฮะโอ้โห สวยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ เลข code number อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ นี่ปะ ใช่ปะ เฮ้ยใช่จริงนะ รายการนี้เอ้ยไม่ใช่นี่ นี่ฮะแป๊บนึงนะพี่นะ เลข code number ตรงไหนเอ่ย สักครู่นะพี่นะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูไปรายการสักครู่นะครับ นะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับองค์ละ350 บาทนะครับสองยกคู่600นะพี่นะได้ราคานี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะองค์นี้นะเพื่อดูเลขโค้ดหน่อยนะครับนะว่าเลขโค้ดดูไหน นะครับสักครู่นะฮะขออนุญาตแกะอีกองค์นึงนะ จะมาลองเทียบนะพี่นะ รายการนี้ฮะเป็นรายการที่2นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูสักครู่นะครับ นะฮะอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้เลขโค้ดอยู่นี้จริงๆนะพี่นะเลขโค้ดอยู่ใต้นี้จริงๆนะรายการแรกนะครับเลข code number นะครับหมายเลข31นะครับหมายเลข31นะพี่นะส่วนรายการที่2นะฮะจะเป็นเลข code number 142นะครับรายการที่2จะเป็นเลข code number 142นะครับนะองค์นี้รายการที่2นะพี่นะ นี่ครับสวยๆเลยตะกรุดปอกลูกปืนนะครับนะ ตะกรุดลูกปืนนะครับตะกรุดลูกปืนนะครับต่อมาครับรายการที่3นะครับ นี่ฮะ รายการที่3นะครับจะเป็นเลข code number 271นะครับรายการที่3จะเป็นเลข code number 271นะครับเนี่ยรายการที่3นะครับ271นะครับรายการที่3นะฮะนี่ฮะ ไม่ได้หลบก่อนนะฮะได้ดูนี่โอ้โห ดูงี้สวยมากนะครับ271นะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4นะครับเลือกเลยนะพี่นะเลือกกันได้เลยนะครับมีมาแค่20องค์เท่านั้นเด้อนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4เลขค้นเบอร์230นะครับ รายการที่4จะเป็นเลขค้นเบอร์230นะครับรายการที่4นะพี่นะ230นะครับนี่ฮะ รายการที่4นะครับ นี่ฮะสวยๆเลย230นะครับรายการที่4นะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่5ครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่5ครับ นี่ฮะรายการถัดไปเป็นรายการที่5นี่ครับ รายการที่5เลขค้นเบอร์200นะฮะ รายการที่5เลขค้นเบอร์200นะครับรายการที่5นะพี่นะเลขค้นเบอร์200นะครับสำหรับรายการที่5นะครับ รายการที่6ครับ รายการที่6เป็นเลขค้นเบอร์หมายเลข87นะครับรายการที่6เป็นเลขค้นเบอร์หมายเลข87ครับ นี่ฮะ รายการที่6นะครับองค์นี้นะหมายเลข87นะครับ นี่ฮะ หนุมานโชคเหนือเมฆครับนะรายการที่6นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข87นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่7นะครับ รายการที่7เลขค้นเบอร์175นะครับรายการที่7เลขค้นเบอร์175นะครับนี่ฮะรายการที่7นะครับเลขค้นเบอร์175นี่ครับนี่ ฮะรายการที่7นะครับเลขค้นเบอร์175นี่ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่8ฮะ รายการที่8เลขค้นเบอร์123อ่ะโอ้โหเลขเรียงฮะ123เลขเรียงครับนี่ นะครับรายการนี้รายการที่8เลขค้นเบอร์123นะครับเลขเรียงนะพี่นะ นี่ฮะ รายการที่8นะครับ123นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่9ฮะ รายการที่9เลข code number 253นะครับ รายการที่9เลข code number 253นะครับรายการที่9นี่ฮะเลข code number 253นะครับสำหรับรายการที่9นะครับ นี่ฮะ253นะครับรายการที่9นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10เลข code number หมายเลข17ครับรายการที่10เลข code number หมายเลข17นะฮะรายการที่10นะครับเลข code number หมายเลข17นะครับ เนี่ย รายการที่10เลข code number หมายเลข17นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับหมายเลข11นะครับ รายการถัดไปหมายเลข11นะครับเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่เลข code number 259นี่ครับเลข code number 259นี่ครับรายการที่11นะครับเลข code number 259ครับรายการที่11นะครับ เนี่ย รายการที่12นี่ครับรายการที่12เป็นเลข code number นะครับ202หามเงินหามทองครับรายการที่12เลข code number 202หามเงินหามทองครับ นี่ฮะ202นะครับรายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่13รายการที่13เลข code number 121หามเงินหามทองครับเลข code number 121หามเงินหามทองครับรายการที่13นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการที่13นะครับ121นะครับรายการที่13ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14เลข code number 136ครับรายการที่14เลข code number 136ฮะรายการที่14นะครับเลข code number 136ครับนี่รายการที่14นะครับ นี่ฮะเลือกเลยพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่15นะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่15นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่15เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เลขค้นเบอร์265นะครับเลขค้นเบอร์265นะครับรายการที่15นะครับ นี่ฮะ265นะครับรายการที่15นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะมีมาให้พี่ๆ15รายการนะฮะสำหรับ EP นี้นะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันด้วยกันนะครับสำหรับนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับ